สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับผมเนาะท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้นะครับผมให้สองกับสามนะครับมาหนึ่งรอบนะครับพี่เนาะเมื่อวานนี้หนึ่งไหลนะครับเมื่อวานนี้ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยพิเศษนะครับหกหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับพี่ๆของเรา ให้สองกับสามเนาะไม่มีเนาะเลขตารางก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด็ดนะครับตัวประกบคู่ไม่มีอันนี้หลุดไป นอยปกติเก้าสองสองหนึ่งสามรอบนี้ใครรูดที่สามเข้าไปที่สามหนึ่งหนึ่งสามเน้นๆนะครับ แล้วก็ท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองสองนะครับ นอย วี ไอ พี นะครับแปดหกหนึ่งกับศูนย์หนึ่งของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ท่านใดที่จับวินตารางเข้าไปที่ หก หนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ท่านใดที่จับวินตารางมาสองคู่นะครับหกหนึ่งกับสามหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้สายจับวินนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะรู้สึกว่าเลขเบิ้ลเนี่ย ฮานอยพิเศษกับปกติน่าจะมาสองวันติดแล้วนะครับพี่เนาะ เลขเบิ้ลนะครับเนาะ ส่วนแนวทางของ วันที่สิบสี่นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลขเก้า เลขหก เลขเก้าเลขหก เลขห้า เลขสี่ เลขสอง เลขสี่เลขสองนะครับพี่ๆแล้วก็ ปิดท้ายด้วยเลข หนึ่งนะครับ ห้าสี่เก้าสองหกหนึ่ง สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้วิ่งไปที่เลขเก้า สายลูดให้ไปที่เลขหกนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้านะครับ สามตัว สามตัวให้ไปที่ หก หกเก้าหนึ่ง เก้าหกสองนะครับผมเนาะแนวทางนะครับ ฮานอยโค้งสุดท้าย หกสอง หกสี่นะครับ เลขตารางก็จะเป็นที่ เลขเก้ากับ เลขหกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆเนาะก็วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะมีโชคในคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ